เออฮะธรรมชาติ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม KP Family Fun พาลูกเที่ยวคลิปนี้ ปักหมุดมาอยู่ที่อำเภอสังคม จังหวัด Nong Khai ค่ะหนึ่งวันหนึ่งคืนนะคะที่เราจะเที่ยวที่นี่กันพาลูกๆมาชม Skywalk แห่งแรกของประเทศไทยค่ะ ตั้งอยู่วัดผาตากเสื้อนะคะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขงที่สวยมากแห่งหนึ่งของภาคอีสานเลยค่ะ มาถึงที่นี่นะคะแม่ปิ๊กเลือกพักที่พักใกล้ๆกับผาตากเสื้อเลยค่ะ ระยะทางห่างกันแค่ เก้า กิโลเมตรเท่านั้น โรงแรมนี้มีชื่อว่า
อำเภอสังคมจังหวัด Nong Khai
ครอบครัวของเราค่ะเลือกที่พักใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่เราจะไปในวันพรุ่งนี้เช้านั่นก็คือผาตากเสื้อค่ะ เราได้ห้องพักมานะคะในราคา เจ็ดร้อย บาทค่ะ เช่าอยู่สองห้องด้วยกันก็คือห้อง เอ สี่ แล้วก็ห้อง เอ ห้า นะคะ มาดูห้อง เอ สี่ กันก่อนนะคะ ห้องนี้ค่ะท่านผู้ชมคะพักได้ก็คือผู้ใหญ่สองคนเด็กหนึ่งคนนะคะ เตียงนี้เป็นเตียงหกฟุต ส่วนห้อง เอ ห้า เป็นห้องของคุณยายก็คือเป็นเตียงห้าฟุต เราจะแบ่งลูกกันไปนอนนะคะ เพราะว่าถ้านอนด้วยกันก็คือตกเตียงค่ะนะ มาดูสิ่งอำนวยความสะดวกของเขากันค่ะ นี่ก็เป็นแอร์นะคะ อ๋อ จะบอกเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเราดูใน Google Map มาค่ะ เขารีวิวกันว่าโรงแรมเนี้ยดีนะคะ ห้องพักใหม่สะอาดนะคะ การบริการดีเจ้าของน่ารักนะคะ สถานที่เงียบสงบ ซึ่งก็จริงอย่างที่เขาว่ากันเลยค่ะนะ เรามาถึงเนี้ยก็คือเงียบสงบจริงๆนะคะ คนยังมาไม่เยอะนะคะ แต่ห้องพักวันนั้นนะคือเต็มนะคะ อ่ะ เราก็เปิดม่านกันก่อนนะคะ รับแสงสว่างด้านหน้านั่นก็เป็นที่จอดรถนะคะ นะ เตียงนี้ก็เป็นเตียงหกฟุตค่ะท่านผู้ชม สิ่งอำนวยความสะดวกของเขานะคะ ก็จะมี อ่า นี่เป็นทีวีนะนะคะ มีช่องการ์ตูนสำหรับเด็กด้วยนะคะท่านผู้ชมเด็กๆได้ดูการ์ตูนด้วย มีน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็เป็นตู้เย็นเล็กๆ ไว้แช่ของเบาๆใส่อะไรเนี่ยนะคะ มีเก้าอี้สำหรับนั่งนะคะ หนึ่งตัวนะคะ นั่งทำงานด้านบนนี้นะคะ มีกระจกไว้สำหรับส่องดูความเรียบร้อย ราวตากผ้านะคะ ไปดูห้องน้ำของเขากัน ห้องน้ำของเขานะคะ ก็เป็นอ่างล้างหน้ามีชักโครกแบบกดนะคะ นี่เลยนะ ราวแขวนผ้ามีเครื่องทำน้ำอุ่นจะบอกว่าฝักบัวที่นี่นะคะ แรงดีมากเลยค่ะ น้ำแรงไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าน้ำจะไหลค่อย มีแชมพูมีสบู่ให้เราประมาณนี้นะคะ ห้องพักของเขานะ ราคา เจ็ดร้อย บาทค่ะ
หิวจังเลย เรียก ใช่ อันนี้คือ อะไร
มันคืออะไรขอแม่ปิ๊กดูหน่อยสิคะ
มันคือเยลลี่แคโรตี้ครับ
ระหว่างรอจะไปรับประทานอาหารเย็นนะคะ เด็กๆก็หิวค่ะ เลยได้ซื้อเจเล่เฟชชี่มาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีรสชาติออกใหม่ก็คือรสแตงโมค่ะ อร่อยเคี้ยวสนุกอยู่ท้องนะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เขาวางจำหน่ายในซองละสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวพาลูกๆไปรับประทานอาหารเย็นที่ร้านครัวเจ๊นงริมโขงค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารแนะนำเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตั้งอยู่อำเภอสังคมจังหวัด Nong Khai นะคะ ร้านนี้อาหารอร่อยนะคะ อาหารจานใหญ่คุ้มค่าสมราคาและบรรยากาศดีๆค่ะ ระหว่างที่เรารออาหารมาเสิร์ฟนะคะ ก็มาเดินเล่นถ่ายรูปกันนะคะ ฝั่งด้านหน้านั้นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะคะ นั่นก็คือประเทศลาวค่ะ ลมเย็นเย็นบรรยากาศดีมากแบบชิลมากเลยค่ะท่านผู้ชม
ด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือประเทศลาวนั่นเองนะจ๊ะ นี่ต้องถ่ายข้างล่างขึ้นมายืนตรงนี้เดี๋ยวยายลงไปถ่ายให้
ถ่ายดิ ขับมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
กุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ แซ่บมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เผ็ดมากเลยสวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา ตีห้าสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ เราจะขึ้นไปชมหมอกที่ผาตากเสื้อกันนะคะ ผาตากเสื้อนะคะ ระยะทางก็คือ ห้าจุดแปดกิโลเมตรค่ะ ทางขึ้นเขา แล้วนี่เหรอ ใช่เหรอ เบาเบาเบา ไฟก็ไม่มีนะคะท่านผู้ชม เนี่ย มีป้ายบอกด้วยว่าผาตากเสื้อ มองเห็นไหมไม่เห็นแล้วอีกหกกิโลค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต้องระมัดระวังเลยนะคะ เพราะว่า มืดมากเลย ยังมีรถสักคัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ผาตากเสื้อแล้วค่ะ มาถึงก็ ตอนนี้นะคะ เวลาหกโมงเช้าแล้วนะ ยังไม่สว่างเลยค่ะ เมื่อมาถึงนะคะท่านผู้ชมค่ะ เราจะเจอหมาเต็มวัดเลยค่ะ แนะนำอย่าวิ่งนะคะ เพราะว่ามันมันคิดว่าเราจะทำร้ายมันนะคะ มันมาต้อนรับเรานะคะ เดี๋ยวมันก็จะเข้าไปแล้ว เดี๋ยวรอให้สว่างสักนิดนะคะ แล้วเราจะไปชม Skywalk กัน เราจะไปเดินเล่นตรงนั้นไปดูวิวธรรมชาตินะคะ แล้วก็เราจะขึ้นไปถ่ายรูปที่ Skywalk นะคะ ใส่รองเท้ามาแล้วค่ะ เหมือนมันจะหลุดเลยอ่ะท่านผู้ชมค่ะ วิวโขง
วัดผาตากเสื้อจุดชมวิวแม่น้ำโขงที่สวยมากแห่งหนึ่งของภาคอีสานค่ะ มี Skywalk ที่ยื่นออกจากหน้าผาประมาณ หก เมตรนะคะ ความสูงจากน้ำทะเลราว ห้าร้อย เมตรค่ะ Skywalk แห่งแรกของประเทศไทยมีการออกแบบโดยวิศวกรนะคะ พื้นและราวกั้นเนี่ยเป็นกระจกเทมเพอรามิเนตค่ะ มีความแข็งแรงทนทน สามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า สี่สิบ ตันเลยค่ะ ที่แห่งนี้นะคะไม่ได้เป็นแค่สถานปฏิบัติธรรมเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความงดงามตามธรรมชาติด้วยค่ะ เราออกมาเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่พี่จะพาลูกขึ้นไปไหว้พระด้านบนนะคะ เขาบอกว่าด้านบนเนี่ย วัดสวยมากเลยค่ะ
แล้วเราก็ขึ้นมาไหว้พระด้านบนนะคะ พระนอนลูกพระนอนเป็นพระประจำวัน ผู้เกิดวันอังคาร กลับพระก่อนค่ะ
ไปกันต่อค่ะท่านผู้ชมอีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้านกันนะคะ ก็เป็นผาตากเสื้อดั้งเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีไม้กั้นอะไรเลยนะคะ ที่เห็นเป็นแบบก้อนหินอยู่ตรงนั้นนะคะ ต้องดูด้วยนะคะว่าก้อนหินลื่นหรือไม่นะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ เตือนเรามาแล้วค่ะ ก็ถ่ายรูปสวยๆเบาๆนะคะ หนึ่งแชะสองแชะนะ แล้วก็ทำการกลับบ้านค่ะ ระหว่างที่เรากลับบ้านนะคะ ก็มีอีกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้เป็นลานหญ้ากว้างๆเลยค่ะ เขาจะมี คนที่เขามาฝึกซ้อมนะคะ ร่มร่อนบินลงเป้าแม่นยำนะคะเขาจะแข่งขันกันในเดือนนี้ละค่ะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะแม่ปิ๊กกับพ่อแป๊กแล้วก็ลูกๆคุณยายนะคะ ก็ได้ชมเขาซ้อมกันอย่างเพลินๆเลยค่ะ เพลินจริงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ นู่นเลยแบบ คือเสียวไส้กับเขานะคะ <laughs> ลุ้นไปกับเขาค่ะท่านผู้ชม เมื่อเราเสร็จจากที่นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหา อาหารเช้ารับประทานกัน แล้วก็ดื่มกาแฟแล้วจะกลับ บ้านแล้วนะคะ ที่จังหวัดสกลนคร แม่ปิ๊กเลือกมาที่ร้าน ฮักโขงนะสังคมค่ะอยู่ใน อำเภอสังคมจังหวัด Nong Khai ค่ะ ที่นี่ก็เป็นที่พักนะคะ มีคาเฟ่และร้านอาหารด้วยเป็นที่พักติดริมฝั่งโขง มีมุมถ่ายรูป สวยๆเยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ชมก็แวะมาที่นี่ได้นะคะ นี่เข้ามาก็มีอาหารเช้ามีไข่กระทะมีอาหารจานเดียวมีกาแฟนู่นนี่นั่นนะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปของครอบครัวเราจนจบเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราได้ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ